สวัสดีครับ คลิปนี้มาซ่อมนะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ มันติดยากนะครับ มันติดยากหรือไม่ติดเลยนะครับ เพราะว่าสาเหตุของเครื่องตัวนี้นะครับ ที่เสีย อาการหนึ่งก็คือ มันไม่ดูดน้ำมันนะครับ ไม่ดูดน้ำมันทางคาบูนะครับ เนี่ยคาบูไม่ดูดน้ำมันนะครับ เมื่อเราถอด หัวเทียนออกนะครับ แล้วก็สตาร์ทเนี่ยไม่มีไอน้ำมันออกมาเลยนะครับ สาเหตุก็คือซีลนะครับ ซีลข้อเหวี่ยงนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งทางสตาร์ทนะครับ กับฝั่ง ด้าน ที่เป็นส่งกำลังก็คือชุดคลัตช์นะครับ ซีลอาจจะรั่วฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แต่สังเกตดูจะมีรอยคราบน้ำมันนะน่าจะเป็นซีลทางฝั่ง ชุดที่ส่งกำลังนะครับ ฝั่งทางด้านหน้านะครับ เราจะแกะดูนะครับ มันรั่วจริงหรือเปล่านะครับถ้าตัวนี้รั่วนะครับ การดูดน้ำมัน ทางฝั่ง ID ก็จะน้อยหรือไม่มีเลยนะครับ คือก่อนที่จะเสียนะครับ สังเกตดูง่ายๆครับ น้ำมันยังไม่หมดแต่ว่าเครื่องมันเร่งนะครับ รู้สึกว่ามันมีกำลังขึ้น เร่งเองนะครับเร่งเองแล้วเร่งแรงนะครับ รอบมันจะสูงขึ้นนะครับ นี่คืออาการเสียของเขานะครับ เราจะแกะดูนะครับ ครับหลังจากที่เราใช้เครื่องมือนะครับ ในการถอดนะครับ บางท่านอาจจะไม่มีเครื่องมือนะครับ ใช้น็อตเบอร์10นะครับแข็งๆหน่อยนะครับ แล้วก็เอา คีมล็อกนะครับหนีบนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาใช้ค้อนตอกนะครับ เบอร์10ลงนะครับค่อยๆตอกเบาๆนะครับเดี๋ยวก็จะหลุดเองนะครับ หลุดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือชุดคลัตช์นะครับ สังเกตดูนะครับ จะมีรอยเปียกเยอะนะครับ แสดงว่าน้ำมันมันรั่วนานแล้วครับเนี่ยกำลัง ก็ไม่ค่อยจะดีนะครับเครื่องอาจจะมีอาการจามหน่อยนะครับ ต้องเครื่องร้อนๆถึงจะทำงานได้นะครับเนี่ยดูซีลนี่หมุนได้เลยนะครับควงได้เลย เปลี่ยนซีลตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์นะครับ ประมาณ20-50 บาทนะครับ ซีลยางตัวนี้นะครับ ซีล O-ring ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูนะครับ ครับถ้าไม่มีเครื่องมือนะครับ เราใช้ ดอก นะครับน็อตนะครับน็อตเกลียวนะครับ ในการเจาะนะครับ หมุนเข้าไป ครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ นี่ครับง่ายๆครับมีการดึง เราไม่มีเครื่องมือนะครับ สังเกตดูก็จะมีชุดลูกปืนนะครับ ของข้อเหวี่ยงนะครับ อันนี้หลวมจนว่ามันโยกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โยกได้เลย ทำให้ดูใหม่นะครับเนี่ย หลวมจนเกลียวมันคลอนเลยนะครับ เพราะว่า ยางมันน่าจะหดตัวนะครับทำให้ตัวนี้หมุนตามนะครับ เราจะเปลี่ยนกันดูนะครับ ไหนๆก็จะเปลี่ยนซีลแล้วนะครับ ฝั่งทางด้านส่งกำลังเราจะมาเปลี่ยนฝั่งทางด้านสตาร์ทนะครับ ถอดน็อตเบอร์10ออกนะครับแล้วก็เคาะออกเบาๆก็ออกแล้วครับตัวนี้ ใช้แรงไม่เยอะ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีซีลนะครับน่าจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับตัวนี้นะครับ ใช้วิธีการเดิมนะครับ ก็ออกแล้วนะครับ ใช้น็อตนะครับน็อตเกลียวน็อตตะปูเกลียวนะครับแล้วก็ดึงออกเปลี่ยนทั้งคู่เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลา ถอดบ่อยครั้ง ตอนนี้ก็ไปซื้อซีลมาครับเมื่อสักครู่ไปซื้อซีลมา ครับตัวไม่แพงครับ25 บาทนะครับ ทั้งสองฝั่งก็50 บาทนะครับลงทุน50 บาท รวมน้ำมัน ล้างน้ำมันล้างมืออะไรก็ประมาณนี้แหละครับประมาณ101ครับเต็มที่ เดี๋ยวเราจะใส่นะครับก่อนจะใส่แล้วก็ฉีดโซนิกเข้าไปนะก่อนนะครับเนี่ย ให้มันลื่นหน่อยบางท่านก็เอาน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ เอาลูกบล็อกนะครับตอกนะครับ ก็ให้ได้ประมาณ รูพอดีนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับบล็อกเบอร์ อะไรเนี่ยดูให้ก่อน เบอร์17นะครับพอดีเลยนะครับ ซีลเราจะไม่ได้ขาดนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใส่ทั้งสองฝั่งครับด้านทางฝั่งสตาร์ทนะครับเรียบร้อยนะครับ ฝั่งทางส่งกำลังนะครับทางคลัตช์ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ประกอบนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ครั้งเดียวติดเลยนะครับ โอเค